สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ นะวันนี้ก็จะมาให้ความรู้นะครับเรื่องของ Short Squeeze นะครับเพิ่มเติมนะครับนะจาก 2 คลิปที่แล้วเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับนะผมเองก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการเงินนะครับแต่ฟังเรื่องนี้แล้วต้องบอกว่าน่าสนใจแต่ทำให้ผมนะลงไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมขึ้นนะ แล้วก็มีผู้รับชมบางท่านนะครับนะก็แซวมานะครับแหมว่าคลิปก่อนหน้านี้นะทำเนี่ยเตรียมตัวมาไม่ดีเลยนะ ทั้งคลิปเลยนะครับนะถ้าไม่พร้อมก็ไปทำการบ้านก่อนไม่ต้องรีบทำนะฮะ ผมก็บอกว่าน่าสนใจดีนะครับนะยิ่งมีคนที่ท้าทายมาก็เลยทำให้ผมท้าทายความสามารถผมมากขึ้นนะครับ เราต้องเล่าเรื่องราวก่อนนะครับที่จะเข้าใจคำว่า GameStop Short Squeeze เนี่ยบทเรียนนักเก็งกำไรนะครับแล้วก็ Silver Paper เนี่ยจะเป็นเป้าหมายต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือถ้าเราดูนะครับราคา Bitcoin นะครับเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะ 129.42% 1 ปีที่แล้ว 223.9 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในขณะที่ Tesla เนี่ย3 เดือนที่แล้ว 112.64% 1 ปีที่แล้ว 643.70% นะครับ แต่ GameStop นี่มาแรงแซงขาดนะครับนะเพราะว่า มาทีเดียวนี่นะโอ้โห ยิ่งกว่ากลุ่ม ฟางนะครับ Facebook นะครับ Apple Alphabet นะ Netflix Google Tesla อีกนะครับนะแซงทะลุไปหมดเลยเพราะว่าภายในแค่ 3 เดือนนะครับ GameStop เนี่ย สูงขึ้นไป 2,840.02% นะครับนะคราวนี้เห็นชัดละนะจดเลขขึ้นมา 1 ปีที่ผ่านมานะครับสูงขึ้นมา 8,314.29% โอ้โหหุ้นตัวไหนครับนะจะสามารถ เปลี่ยนแปลงได้สูงขนาดนี้ นี่แหละครับคือเหตุการณ์ของ Short Squeeze นะครับ GameStop Short Squeeze นะครับนะมันคืออะไรนะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันคือวันนี้เป็นคลิปของการให้ความรู้นะครับ ผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับเรื่องของ Finance นะครับการเงินนะว่า Short Squeeze เนี่ยมันคืออะไรมันเกิดได้อย่างไรนะต้องเท้าความก่อนว่า GameStop เนี่ยคือร้านนะครับขายเกมนะแล้วก็พวกอุปกรณ์เกม นะครับก็ที่ผ่านมานะผลประกอบการก็ไม่ดีนะเพราะเนื่องจากว่ามีการล็อกดาวน์นะเรื่องของ โควิด -19 นะครับในปีที่แล้วนะครับก็ทำให้ดูทิศทางแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นบรรดานักลงทุนนะครับรายใหญ่ๆนะครับนะกองทุน hedge fund เนี่ย นะพวกที่หากำไรนะจากการเก็งกำไรนะครับ เขาก็มามองว่าหุ้นของ GameStop เนี่ยนะจะร่วงลงนั่นเองนะเขาจึงทำ short selling นะ short selling ก็คือการขายระยะสั้น หลักการของ short selling เนี่ยไม่เหมือนกับการซื้อขายหุ้นทั่วไปหลักการซื้อขายหุ้นทั่วไปก็คือเราจะซื้อหุ้นที่ราคาถูกเพื่อขายราคาแพงเราก็ได้กำไร แต่ short selling เนี่ยนะครับจะเป็นการขายนะที่ราคาแพงแล้วค่อยซื้อกลับที่ราคาถูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถามว่านักลงทุนนะทั่วไปรวมถึงนักลงทุนสถาบันนะหรือกองทุนเก็งกำไรอย่าง hedge fund เนี่ย นะครับเขาไม่ได้มีหุ้นนะครับเขาก็ต้องไปขอยืมหุ้นมาจากโบรกเกอร์นะโบรกเกอร์เนี่ยก็มีลูกค้าที่ถือหุ้นใช่ไหมเขาก็ดูแลหุ้นเนี่ยโบรกเกอร์ก็จะให้นะครับนะพวกนักลงทุนนะครับรวมถึงนักลงทุนสถาบันนะหรือกองทุน hedge fund เนี่ยยืมหุ้นไปแต่ก็จะมีค่า อะไรอะค่าใช้จ่ายนะบวกเข้าไป นะเมื่อ นักลงทุนนะครับ ทั้งรายเล็กรายใหญ่นักลงทุนสถาบันเนี่ยที่จะทำ short selling เนี่ย เขาก็จะทำการยืมหุ้นจากโบรกเกอร์แล้วก็ขายที่ราคาสูง แล้วถัดไปอีก 2-3 วันนะหรืออาทิตย์หนึ่งนะเมื่อราคามันตกลงนะเขาก็ค่อยซื้อนะครับสมมติว่าราคาหุ้นหนึ่งเนี่ย10 เหรียญนะครับในวันที่เขายืมโบรกเกอร์มาแล้วขาย 10 เหรียญพอผ่านไป 2-3 วันมันลดลงเหลือ 5 เหรียญ นะเขาขายที่ 10 เหรียญนะไปซื้อคืน 5 เหรียญเขาก็กำไร 5 เหรียญ เพราะฉะนั้นเราคิดดูสิครับเขากำไร 5 เหรียญถูกไหมอันนี้คือลักษณะของ short selling แล้วกำไร แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่เป็นอย่างนั้นล่ะเหตุการณ์คือเขาคาดผิด นะว่าสมมติเขา ยืมหุ้นจากโบรกเกอร์มานะครับเขาขาย นะครับที่ 10 เหรียญแต่อาทิตย์ผ่านมานะมันขึ้นเป็น 15 เหรียญนะก็แปลว่าเขาต้องไปซื้อคืนโบรกเกอร์เนี่ยที่ 15 เหรียญในขณะที่เขาขายได้แค่ 10 เหรียญเขาขาดทุน 5 เหรียญ ยิ่งถ้าเกิดราคาหุ้นยิ่งสูงขึ้นไปนะกลายเป็น 20 เหรียญนะเขาก็ยิ่งขาดทุนเป็น 10 เหรียญถ้ายิ่งราคาหุ้นขึ้นไปเป็น100 เหรียญนะเขาก็จะขาดทุน 90 เหรียญ เพราะฉะนั้นถ้าการทำ short selling เนี่ยนะครับนะการกำไรเนี่ยนะเช่นตอนขาย 10 เหรียญนะแล้วสมมุติว่าหุ้นมันตกไปถึงฟลอร์นะหรือว่าศูนย์เลยอย่างเงี้ยนะเขาก็จะได้กำไรแค่ 10 เหรียญแต่ถ้าเกิดว่าราคาหุ้นขึ้นสูงไปเป็น100นะครับ500 1,000เนี่ยโอ้โหเขา ขาดทุนเนี่ยไม่มีประมาณเลยคือไม่มีขีดจำกัด นะครับอันนี้คือเข้าความหมายของคำว่า short selling ก่อนนะครับ คราวนี้หุ้นเนี่ยนะครับของ GameStop เนี่ยนะครับหรือหุ้นทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีคำว่า share float นะครับนะผมไม่ทราบแปลเป็นไทยว่าอะไรนะ share float เนี่ยอย่าง GameStop เนี่ยจะมี share float นะครับ อยู่ประมาณ 50 ล้านหุ้นนะก็คือมันเป็นหุ้นที่สามารถซื้อขายได้ในตลาดเปิดนะครับ แต่ว่า GameStop นะมีหุ้นทั้งหมด 65 ล้านหุ้นนะอีก 15 ล้านหุ้นเนี่ยอาจจะเก็บไว้สำหรับเจ้าของหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมีคำหนึ่งก็คือคำว่า share short float นะครับนะ share short float ก็คือเนี่ยแหละครับก็คือหุ้นที่ไปถูกทำการ short selling นี่แหละ นะครับแต่ของ GameStop เนี่ยนะครับมันแปลกตรงที่ว่ามีการไป short float ตั้ง 140% น่ะคือ ซื้อขายคือมีเอาหุ้นนะไป short เกินกว่าหุ้นที่มีอยู่จริงๆอ่ะ หุ้นที่มีอยู่จริงมันคือ 100% ใช่ไหมแต่ว่าเอาไป short 140% คือเอาไปทำการขายระยะสั้น 140% นะฮะ ก็คือ short ในปริมาณมากกว่าหุ้นที่มีอยู่อีกนะ เพราะฉะนั้นเมื่อนะกองทุน hedge fund เก็งกำไรหรือนักลงทุนนะครับที่ short selling แล้วไป ยืมหุ้นนะครับจากโบรกเกอร์มานะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นไปตามคาดสินะเพราะว่าราคา หุ้นมันขึ้นนะแทนที่มันจะลงก็ขาดทุนขาดทุนขาดทุนพอขาดทุนเนี่ยถึงระดับหนึ่งนะครับเช่น สมมุติว่าเรา ยืมหุ้นมาแล้วขายที่10เหรียญแต่ปรากฏว่าหุ้นมันขึ้นไป20เหรียญนะครับคราวนี้เราขาดทุน10เหรียญ คราวนี้โบรกเกอร์เนี่ยเขาก็มองแล้วว่าเนี่ยเรานะไปยืมหุ้นเข้ามาตอน10เหรียญนะครับตอนนี้มันขึ้นไป20เหรียญแล้วเราขาดทุนละเพราะฉะนั้นโบรกเกอร์ก็จะเรียกเราเนี่ยให้เติมเงินเข้าไปก็เรียกว่า call margin เนี่ยก็คือเติมเงินเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันการขาดทุนนะครับหรือบางทีเนี่ยโบรกเกอร์ก็บอกว่าให้เราเนี่ยนะไปทำการซื้อคืนได้แล้วนะเขาต้องการหุ้นคืน โบรกเกอร์ให้ยืมเนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันหุ้นมันขึ้นแล้วนะเขากลัวขาดทุนเขาให้เราซื้อหุ้นคืนเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ถูกบังคับให้ไปซื้อเหมือนบังคับให้ไปซื้อก็แปลว่าราคาหุ้นก็ขึ้นอีกนะแทนที่ราคาหุ้นมันขึ้นแล้วยังไม่พอนะยังถูกขึ้นไปอีกเพราะว่าเราจะต้องไปซื้อหุ้นคืนเขาแล้วอย่างเงี้ย แล้วราคาของไอ้หุ้น GameStop ก็ยิ่งสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป แล้วรวมถึงนักลงทุนที่เก็งกำไรหุ้นใช่ไหมเขาเห็นเฮ้ยหุ้นมันขึ้นสูงเขาก็เข้าไปซื้อยิ่งซื้อราคาหุ้นก็ยิ่งสูงนะครับและยิ่งคนที่เข้าไปนะครับ short selling เนี่ยตอนราคาสูงเนี่ยถูกไหมก็ยิ่งถูกบังคับให้เข้าไปซื้ออีกมันก็เลยกลายเป็น negative นะ feedback loop อะนะสำหรับ กองทุน hedge fund สำหรับคนที่ทำ short selling แต่มันกลายเป็น positive loop คือการป้อนกลับแบบบวกสำหรับคนที่ไปเก็งกำไร เขาเรียกว่าถือ long อ่ะก็คือถือยาวนะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยโหมันขึ้นทุกวันเลยนะครับ ก็ยิ่งทำให้ราคามันขึ้นสูง นะขึ้นสูงจนกระทั่งไม่ไหวละ นะครับแอปที่มันทำการซื้อขาย หุ้น สำหรับนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็หยุดนะทำการนะครับอย่างแอปชื่อ Robinhood อย่างเงี้ยนะซึ่งทุกวันนี้เขามีแอปที่ คนทั่วไปนักลงทุนรายย่อยเนี่ยสามารถซื้อหุ้นได้นะครับก็ปรากฏว่าแอป Robinhood เนี่ยก็หยุดนะไม่ให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยนะซื้อขายหุ้นทำได้อย่างเดียวคือปิดนะหมายถึงว่าปิด position ตัวเองนะครับ นะเมื่อทำการปิด position ตัวเองเนี่ยแน่นอนฮะเมื่อหุ้นมันไม่สามารถเข้าไปซื้อได้เนี่ยมันก็ราคาจะขึ้นได้ไงมันก็ขึ้นไม่ได้ก็กลายเป็นราคามันก็ตกลงมาเพราะมีแต่คนไปปิด position นะมันก็ตกลงมาตกลงมานะฮะนี่คือลักษณะนะครับว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า short squeeze เนี่ย นะของ GameStop เนี่ยมันคือยังไงก็คือมันเกิดจากว่าเกิดการ short selling นะครับแล้วก็มี คนเก็งกำไร แต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะมีกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในเว็บ Reddit นะครับชุมชนเขาชื่อว่า Wall Street Bet เนี่ย นะเขาเห็นพ้องต้อง เขาเรียกนะเห็นพ้องต้องกันนะมองว่าเฮ้ยเนี่ย GameStop เนี่ยหุ้นมันต้องขึ้นนะเขาเห็นแบบนี้นะครับเขาเห็นต่างจาก กลุ่มใน Wall Street นะครับในกองทุนรายใหญ่กองทุนสถาบันนะครับเขาก็ระดมพลกันเป็นล้านคนนะใน Wall Street Bet นะครับใน Reddit เว็บเนี่ย เขาก็ระดมกันเป็นล้านคนเพื่อเข้าไปซื้อหุ้นใช่ไหมยิ่งซื้อหุ้น GameStop ราคาก็ยิ่งขึ้นสูงอีก นะครับนะเนี่ยคือที่มาที่ไปนะครับเนี่ยนะครับมันกลุ่มนี้ก็ยังมองเป้าหมายต่อไปว่าไอ้ Silver Paper เนี่ยนะหรือว่าการซื้อขายไอ้เงินนะครับในอนาคตเนี่ยนะที่ใช้ไอ้ตัว Future Option เนี่ย นะครับมันทำให้ตลาดเงินเนี่ยนะไอ้ Silver ที่เป็นตลาดเงินจริงๆ Physical Silver เนี่ย นะราคามันถูกปั่นอยู่นะราคามันเนี่ย นะทุกวันนี้ 25 ดอลลาร์ต่อออนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันควรจะไปที่1,000 ดอลลาร์ต่อออน นะครับแต่ว่ามันถูกนี่แหละนะถูกกลไกของเรื่องของการซื้อขายล่วงหน้านี่แหละนะ future option นี่แหละนะทำให้ราคามันเนี่ยถูกกดอยู่ นะดูอย่างเมื่อปีที่แล้วนะครับนะอย่างธนาคาร JP Morgan เนี่ยนะครับก็ถูกฟ้องร้องนะครับว่ามีการเข้าไปปั่นนะครับในตลาดของเงินนะครับ เนี่ยครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม เนี่ยนะครับนะWall Street Bet เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ย อาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปของเขาหรือเปล่า Silver Paper เนี่ยนะครับที่เขาจะทำ short squeeze มัน short squeeze ก็คือการที่เหมือนกับว่าคนน่ะนะต้องการหุ้นเนี่ยนะแต่ว่าหุ้นน่ะมันไม่มีใครจะปล่อยออกมาเพราะว่าราคามันขึ้นราคามันขึ้น ทุกคนก็อยากจะได้หุ้นน่ะคือมันพยายามจะเอาออกมาเนี่ยมันเอาไม่ได้นะเขาเรียกว่าการบีบ นะคั้นนะครับในระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเกิด GameStop Short Squeeze นะบทเรียนนักเก็งกำไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนใหญ่ๆนักลงทุนรายใหญ่ hedge fund เนี่ยก็ขาดทุนกันไปหลายพันล้านนะครับแต่ต่อไปเนี่ยนะครับก็คือ Silver Paper เนี่ยนะการซื้อขายไอ้ ตัวเงินนะ Silver ล่วงหน้าเนี่ยนะครับนะจะเป็นเป้าหมายนะที่จะถูกทำ short squeeze ต่อไปหรือเปล่าแต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะเพราะว่าทาง ตลาดหุ้นสหรัฐเองนะครับรวมถึงรัฐบาลเองเนี่ยก็คงจะไม่ปล่อยให้เกิดนะแบบนี้ขึ้นซ้ำๆนะครับนะก็ต้องดูว่าเขามีมาตรการป้องกันอะไรอย่างไรต่อไปแต่เป็นสัญญาณให้มองเห็นว่านะครับนะศึกระหว่างนะครับ Wall Street และ Main Street เนี่ยนะเกิดขึ้นแล้วการเห็นต่างนะครับของคนใน Wall Street กับคนใน Main Street นะได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังให้เป็นความรู้นะครับในเรื่องของ Short Squeeze นะครับนะใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถส่องติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ